วัดระยะกันง่ายๆครับนี่ด้วยเครื่องเลเซอร์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องวัดเลเซอร์แทนตลับเมตรกันได้เลยทีเดียวนะต้องขอบอกนี่ตัวนี้ครับอยากรู้ว่าเหล็กตัวนี้ยาวเท่าไหร่เอาเหล็กตัวนี้ไปชนกับวัตถุอีกหนึ่งข้างก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าเหล็กตัวนี้มันยาวเท่าไหร่แล้วเอาท้ายของตัวเลเซอร์เนี่ย เทียบให้พอดีกับเหล็กเลยแบบนี้ปั๊บแล้วเราก็กดปุ่มเลย ปั๊บ ปั๊บเห็นไหมนี่ตัวนี้ ออกมาแล้วครับตัวเลข35เซนนะตีไปกลมๆ35เซนมาดูนะครับว่า35เซนจริงไหม มาดูนะครับ35เซนจริงไหม ปั๊บนี่ครับเห็นไหม นี่คุณผู้ชมเห็นไหมโอ้โหเป๊ะครับต้องบอกว่าเป๊ะมากนะหลักการมันก็คือใช้เลเซอร์ในการวัดนั่นเองเป็นเลเซอร์แบบนี้ครับใช้เลเซอร์ในการวัดนะโดยเริ่มจากตัวท้ายของตัวเลเซอร์ตัวนี้ ไปจนถึง ที่เลเซอร์กระทบกับวัตถุนะที่เลเซอร์กระทบวัตถุแบบนี้นี่เห็นไหมแค่นี้เองครับสามารถวัดได้แล้ววัดสูงสุดได้ถึง60เมตรกันเลยทีเดียวตัวนี้สามารถเก็บค่าได้เห็นไหมนี่เก็บค่าได้ นะ